สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาประกาศว่าผมจะเลิกทำช่อง ChinLi Channel แล้วนะครับ
มาเถอะ 僕がずっと前から思ってることを話そう。友達に
มาแล้วครับผมใครดู โอ้โห มาพร้อมคิงจริงๆด้วยนะฮะ กว่าจะได้ เออ มาแล้วนะผม โอ้โห ต้องไม่ถึงมือบัตรแดงไง ถ้าไม่ถึงมือบัตรแดงไม่ได้ไง ก็ฝากกดไลค์ให้กันนิดนึงนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเองนะผมและ เย้ ดีใจโคตรๆดีใจที่สุดเลยครับผมมาแล้วครับ
นะฮะก็ยังเป็น Red Card ChinLi อยู่เหมือนเดิมนะผม ผมจะหวังมากน้อยแค่ไหนยังไงก็มันก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงการการันตีของเกมนี้ได้นะฮะ
วิ่งมา วิ่งมาไงล่ะ มา มาเป็น มาแล้วมาว่ะ โอ้โห ไม่การันตีนะผม ผมบอกเลยวันนี้ผมไม่ต้องเสียบัตรแดงแม้แต่ใบเดียวเลยนะฮะ โคตรเซ็งเนี่ย ถึงจะเห็นหน้าสเน็กแมนนะผมรอบการันตีนะผม ปะโถเอ้ย
ใช่ครับ ทุกคนได้ยินไม่ผิดครับผม ผมจะเลิกทำช่อง ChinLi Channel แล้วนะฮะ ถ้าใครที่ดูคลิปนี้นะผมอยู่ในช่อง chinliredcard นะผมก็แปลว่าคงจะทราบมาแล้วนะผมว่าผมได้ทำการย้ายมาช่องใหม่นะฮะ แล้วก็อาจจะทราบสาเหตุมาบ้างแล้วใช่ไหมครับว่าสาเหตุว่าทำไมถึงผมต้องย้ายช่องใหม่นะผม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้อยู่ในช่อง ChinLi Channel นะผมผมก็อยากจะบอกว่าผมจะไม่ได้อัพคอนเทนต์ที่ช่องนั้นแล้วนะผมถ้าอยากจะตามผมหรือยังติดตามผมอยู่นะผมก็มาตามที่ช่อง chinliredcard แทนนะฮะ ส่วนสาเหตุนะผมว่าทำไมผมต้องย้ายช่องนะผมก็สามารถไปตามต่อได้ที่คลิปนี้ได้เลยนะผมที่ช่อง chinliredcard นั่นเองนะครับผม แล้วเจอกันนะครับ